รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียว ทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยว เราพบกันเป็นประจำแบบนี้นะคะ ทุกวันอาทิตย์บ่าย2โมงตรง ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ทีวีมหาชนของทุกคนค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมต้องเตรียมปักหมุดตามรายการเราให้ดีนะครับแต่ละที่น่าสนใจมากๆ
ใช่ เราพาไปแต่ที่ที่แบบต้องปักหมุดพิเศษจริงๆ
จริงวันนี้คุณผู้ชมครับเราจะพาไปรู้จักกับหมู่บ้านท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากๆเลยของจังหวัดบุรีรัมย์นั่นก็คือหมู่บ้านสนวนนอกครับอยู่ในอำเภอห้วยราชครับที่นี่จะมีฐานการเรียนรู้และก็กิจกรรมท่องเที่ยวหลากหลายจุดด้วยกันแต่ว่าเราขออนุญาตหยิบยกมานำเสนอที่เป็นไฮไลท์และก็น่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็นการเยี่ยมชมบ้านโบราณ
ค่ะ ค่ะ อืม
มีอายุกว่า150 ปีมาแล้วคุณโบ
โอ้โหอายุพอๆกับคุณเจริญเลยค่ะ
เดี๋ยว <laughs> ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ
ไม่ใช่โอเคโอเค
คนในชุมชนนี่ยังคงอนุรักษ์รักษาเอาไว้ให้กับคนรุ่นหลังหรือว่านักท่องเที่ยวได้เห็นและก็ศึกษากันอยู่นะครับ
ดีค่ะ
และก็ยังมีวิถีชีวิตของชาวบ้านในการปลูกต้นหม่อนสำหรับเลี้ยงตัวไหมซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมเดินเล่นภายในหมู่บ้านก็จะเห็นแทบทุกบ้านเลยที่มีการปลูกต้นหม่อนและก็จะมีบริเวณส่วนหนึ่งของบ้านที่ใช้เลี้ยงตัวไหมด้วยแล้วนอกจากมาเรียนรู้การเลี้ยงตัวไหมแล้วนะครับนักท่องเที่ยวยังสามารถศึกษาดูงานทุกขั้นตอนของการทอผ้าไหมตั้งแต่สาวไหมจนออกกลายมาเป็น
อืม ค่ะ อือหื อ
ผ้าไหมผืนสวยงามแบบนี้เลย
คุณผู้ชมค่ะแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเป็นนักท่องเที่ยวสายช็อปนะถ้ามาเที่ยวที่บ้านสนวนนอกแล้วอยากจะซื้อผ้าไหมนะคะที่หมู่บ้านเนี่ยเขาก็มีศูนย์โอท็อปผ้าไหมของชุมชนที่นักท่องเที่ยวสามารถเดินไปดูเดินไปเลือกซื้อผ้าไหมสวยๆกันได้เลยเพื่อกลับไปเป็นของฝากของที่ระลึกกันค่ะและที่ชุมชนนะคะก็ยังมีขนมพื้นถิ่นที่ฟังชื่อแล้วคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกแปลกๆไม่กล้ากินแต่ถ้าเกิดว่าลองได้ชิมแล้วเขาบอกเลยว่าคุณผู้ชมจะต้องติดใจ
อืม อืม อะไรอ่ะ
นั่นก็คือขนมทานทานขนมตดหมาค่ะ คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะคะขนมตดหมาเป็น
<laughs> ทำไมอ่ะ
นี่ไงเขาบอกว่าเป็นขนมที่ทำมาจากต้นตดหมาและที่เรียกชื่อต้นตดหมานะคะก็เพราะว่าถ้าเราขยี้ใบเนี่ยจะมีกลิ่นที่เหม็นมากๆคนโบราณเนี่ยเขาก็เลยเปรียบเทียบชื่อเป็นแบบนั้นนั่นเอง โดยเขาจะนำเอาไปผสมกับส่วนผสมต่างๆที่ใช้ทำขนมจากนั้นเนี่ยก็จะนำไปย่าง
อืม
รสชาติจะอร่อย หอม หวาน แล้วก็หนึบๆ ไม่มีกลิ่นเหม็นเหมือนตดหมาเลย เป็นขนมพื้นถิ่นที่เกิดจากภูมิปัญญาโบราณของชาวบ้าน ที่ปัจจุบันนี้ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยวที่หมู่บ้านกันอย่างมากมายเลย
นอกจากนั้นนะครับในชุมชนก็จะมีของฝากจากกะลามะพร้าวเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่เอากะลาที่เหลือใช้แล้วมาดัดแปลงประดิษฐ์เป็นรูปสัตว์ต่างๆเพื่อเป็นของฝากให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนหมู่บ้านสนวนนอกจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองเราไปปักหมุดเที่ยวชุมชนกันต่อครับที่อำเภอสังขละบุรีไปยนมนต์เสน่ห์แห่งวิถีชาวมอญกันครับวิถีชีวิตชาวมอญที่นี่เรียบง่ายมากคุณโบ
เก๋มาก อืม ค่ะ
ผู้คนเป็นมิตรอากาศดีใกล้ชิดธรรมชาติแล้วที่สำคัญนะครับมีแลนด์มาร์คที่มีชื่อเสียงที่หลายๆคนไปเยือนมาแล้วนั่นก็คือสะพานมอญ
จ้ะ อืม ถูกต้อง
สะพานมอญหรือสะพานอุตตมานุสรณ์นะครับเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอสังขละบุรีเป็นสะพานไม้ที่ชาวบ้านใช้ข้ามแม่น้ำซองกาเลียไปยังหมู่บ้านมอญครับ
ค่ะ
และก็เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยแล้วยาวเป็นอันดับ2ของโลก
โอ้โห
รองจากสะพานไม้อูเบงในประเทศเมียนมาด้วยชาวบ้านยกให้ที่นี่เป็นสะพานแห่งศรัทธาครับเพราะเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชนที่มาช่วยกันสร้างสะพานนั่นเองครับ
บริเวณสะพานมอญนะคะก็จะมีร้านค้าร้านอาหารร้านขายของที่ระลึกที่นักท่องเที่ยวสามารถจับจ่ายใช้สอยไปเลือกซื้อของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านมีทั้งเครื่องประดับเสื้อผ้าหรือว่าสิ่งของเครื่องใช้นะคะที่เป็นเอกลักษณ์บ่งบอกถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวมอญค่ะหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะใส่ชุดชาวมอญสวยๆเนี่ยที่นี่เนี่ยเขาก็มีให้ทั้งเช่าแล้วก็มีร้านขายให้เราเลือกตามใจชอบเลยล่ะค่ะ
นอกจากนั้นคุณผู้ชมครับเมื่อเที่ยวบนฝั่งกันอิ่มแล้วนะครับที่สังขละบุรีก็จะมีกิจกรรมนั่งเรือเที่ยวชมความสวยงามของธรรมชาติของสองฟากฝั่งแม่น้ำซองกาเลียอีกด้วย
ค่ะ
โดยเรือจะพาไปชมโบราณสถาน3วัฒนธรรมนั่นก็คือคนไทยคนกะเหรี่ยง
อืม
และก็คนมอญครับซึ่งสถานที่แรกก็คือเมืองบาดาล
ค่ะ
หรือว่าวัดวังวิเวการามเก่า
อืม
ก่อนที่จะมีการสร้างเขื่อนเขาแหลมหรือว่าเขื่อนวชิราลงกรณ์ครับและที่ผนังจะเห็นรอยคราบน้ำตอนที่น้ำท่วมโบสถ์
ค่ะ
จึงเป็นที่มาของสถานที่เที่ยว Unseen Thailand ที่รู้จักกันในอีกชื่อก็คือเมืองบาดาลหากไปที่ช่วงเดือนมีนาคมจนถึงพฤษภาคมน้ำในแม่น้ำจะลดลงจนสามารถขึ้นมาเดินเที่ยวชมโบสถ์ชมหอระฆังชมซุ้มประตูวัดได้แต่ถ้าเกิดมาในช่วงฤดูฝนจนถึงฤดูหนาวก็คือตั้งแต่มิถุนายนจนถึงกุมภาพันธ์อาจจะได้เห็นแค่บางส่วนของตัวโบสถ์ของหอระฆังหรืออาจจะไม่ได้เห็นเลยเพราะจะจมอยู่ใต้น้ำครับใครอยากเห็นเมืองบาดาลในอารมณ์ไหนก็เช็คดูช่วงเวลากันดีๆนะครับ
ค่ะ มาต่อกันที่วัดสมเด็จค่ะเป็นวัดไทยวัดเดียวที่ไม่จมลงใต้น้ำจะมีอุโบสถหลังเก่าที่ถูกปกคลุมด้วยต้นไทรใหญ่ดูมีความขลังความเก่าแก่และด้านในอุโบสถก็จะมีพระประธานประดิษฐานที่ยังคงความสมบูรณ์เอาไว้อย่างดีและวัดสุดท้ายนะคะก็คือวัดศรีสุวรรณในแม่น้ำรันตีซึ่งเป็นวัดของชาวกะเหรี่ยงที่จมอยู่ใต้น้ำหรือโผล่พ้นเหนือน้ำให้เราได้เห็นอยู่บ้างซึ่งทั้ง3วัดเป็นมุมสามเหลี่ยมครอบจุดบรรจบกันของแม่น้ำ3สายจึงเรียกว่า3ประสบนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
คือจะบอกว่ายังไง ถ้าเกิดน้ำมันสามารถท่วมวัดได้นั่นหมายถึงว่าถ้าไม่มีเขื่อนนะคุณโบ
โอ
อาจจะทำให้แถวนั้นนี่
้ ไม่มีเมืองนั้นเลยใช่
ใช่เพราะฉะนั้นการมีเขื่อนเนี่ยมันก็ทำให้มันกักเก็บน้ำได้แล้วระดับสูงท่วมวัดนี่ผมว่าน้ำมหาศาลมากเลยนะครับ
ใช่มีประโยชน์นะคะเขื่อน
ช่วงหน้าไปเช็คอินที่นอนกันที่บ้านปลายดินออร์แกนิกฟาร์มสเตย์จังหวัดสุพรรณบุรีเปิดประสบการณ์ใหม่ในการนอนบ้านดินและใช้ชีวิตแบบฟาร์มสเตย์
ช่วงข่าวพเนจรวันนี้นะคะเป็นสถานที่ที่คุณผู้ชมต้องปักหมุดไว้ใน list แต่ว่าจะเป็นที่ไหนช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
สนับสนุนโดยชินะเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด ปวดท้อง ท้องเสีย ขับลม แน่นท้อง ไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
กลับมาต่อที่ข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวนะครับคุณผู้ชมครับคุณโบจริงๆเรื่องที่พักที่เรานำเสนอไปทุกครั้งนี่มันสำคัญจริงๆนะ
จ๋า ใช่สิ
คือแต่ละที่ที่เราพาไปนี่บอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมไม่เห็นคลิปหรือไม่เห็นภาพที่ทีมงานเราเก็บมานะครับรับรองว่าคุณผู้ชมจะไม่รู้เลยว่ามีที่แบบนี้อยู่บนโลกด้วย
คือบางทีเราอยากไปพักผ่อนเราก็ต้องเลือกที่พักที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ในการพักผ่อนตอนนั้นของเราด้วย
วันนี้ช่วงเช็คอินที่นอนครับจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับที่พักแบบฟาร์มสเตย์
โอ้โห
นั่นก็คือบ้านปายดินออร์แกนิกฟาร์มสเตย์อยู่ในอำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับที่นี่จะเป็นทั้งที่พักและเป็นฟาร์มสเตย์ที่มีกิจกรรมเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวบ้านให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมทำกิจกรรมกันเยอะแยะเลยคุณโบ
ค่ะ
โดยทำเลที่ตั้งของที่นี่นะครับโอบล้อมด้วยวิวทุ่งนาเขียวขจีสวยงามแบบนี้เลย
เขียวสุดลูกหูลูกตาจริงๆคุณผู้ชม
เป็นบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวสามารถพักผ่อนฟื้นฟูจิตใจฟื้นฟูอารมณ์ฟื้นฟูโอโซนได้อย่างเต็มที่ครับ
บ้านพักของที่นี่นะคะเขาจะเน้นวัสดุธรรมชาติค่ะจะมีทั้งหมด8หลัง8แบบ8สไตล์ทั้งบ้านดินบ้านไม้ไผ่ที่ให้ความรู้สึกสไตล์บ้านทุ่งแล้วก็มีความสะดวกสบายห้องพักมีทั้งแบบมีแอร์แล้วก็พัดลมมีห้องน้ำในตัวด้วยซึ่งแต่ละบ้านพักก็จะมีเอกลักษณ์แล้วก็มีเสน่ห์เฉพาะของห้องห้องนั้นที่แตกต่างกันออกไปค่ะและกิจกรรมของฟาร์มสเตย์นะคะก็ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าเยอะมากจริงๆอย่างเช่นนั่งรถอีแต๊กชมวิวของทุ่งนา
เอ้ย อยากนั่งบ้างอ่ะ
เนี่ยอีต๊อกอีแต๊กอย่างเงี้ยสนุกจะเป็นรถอีแต๊กของชาวบ้านนี่แหละค่ะเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยได้มีรายได้โดยจะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนั่งได้ 6-10 คนเลยแล้วก็ยังมีจักรยานให้ปั่นชมทุ่งนากันอีกด้วยคุณผู้ชมนอกจากนั้นนะคะยังมีกิจกรรมให้อาหารปลาให้อาหารควายให้อาหารไก่เลือกเอาเลยชอบชนิดไหนรวมถึงสามารถเข้าไปเก็บไข่ไก่ได้เป็นไข่ไก่อารมณ์ดีเลี้ยงแบบออร์แกนิกและนักท่องเที่ยวเนี่ยก็สามารถเอาไข่ไก่เนี่ยไปทำเป็นไข่ลวกทานได้เขาบอกว่าจะทานกี่ฟองก็ได้ทางที่พักเขายินดีเลย แล้วก็จึงมีกิจกรรมการลองคั่วกาแฟ เขาบอกว่าจะทานกี่แก้วก็ได้เช่นกัน รวมถึงนะคะที่นี่เนี่ยยังมีกิจกรรมสำหรับเด็กๆด้วย อย่างเช่น การทำพิซซ่าเตาถ่านที่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถพาเด็กๆเนี่ยมาลองแต่งหน้าพิซซ่าเองได้ ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดนี้นะ ที่นี่เขาไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเลย ทั้งหมดนะคะ รวมอยู่กับค่าห้องพักแล้ว แถมราคาห้องพักของที่นี่นะคะ ยังรวมอาหารเช้า2ท่านอีกด้วย
โอ้ไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วแหละ
โอ้โห แน่นจริงๆนะ
เนาะ คุณผู้ชมครับถ้ามาพักที่นี่อยากลองชิมอาหารฝีมือคนพื้นถิ่นก็สามารถสั่งอาหารได้เลยเมนูแนะนำก็จะมีปลาช่อนย่างเกลือ
ว้าว
ต้มยำไก่บ้านเนื้อย่างจิ้มแจ่วน้ำพริกปลาช่อนนาทอด
โอ้โห
ปลาไหลผัดเผ็ดหรือจะเป็นเมนูหายากไม่ว่าจะเป็นหนูนาผัดเผ็ดหน่อไม้เปรี้ยวบางเมนูไม่ได้มีตลอดนะครับแล้วแต่ว่าวันนั้นชาวบ้านจะหาวัตถุดิบอะไรได้แล้วมารังสรรค์เป็นเมนูให้เราได้กินกัน แต่รับรองครับว่ารสชาตินี่ถูกปากอร่อยทุกเมนูแน่นอนเพราะเป็นคนพื้นถิ่นเป็นคนทำ
เขาทำเอง
ถูกต้องคุณผู้ชมครับถ้ากำลังหาที่พักราคาไม่แพง
ค่ะ
บรรยากาศดีเต็มไปด้วยกิจกรรมแล้วไม่บวกเพิ่มที่สำคัญอยู่ไม่ไกลกรุงเทพแนะนำเลยนะครับบ้านปายดินออร์แกนิกฟาร์มสเตย์จังหวัดสุพรรณบุรี
ถูกต้องค่ะ
<laughs> วันนี้ครับในช่วงของข่าวพเนจรคุณเอฟธัญนพกับรถออฟโรดคู่ใจครับจะพเนจรไปที่ไหนรับรองว่าวิวดีบรรยากาศสวยชีวิตหนึ่งต้องไปให้ได้สักครั้งตามคุณเอฟไปเลยครับ
ด้วยความยาวกว่า 100 กิโลเมตร เชื่อมโยงเส้นทางริมทะเลอ่าวไทยฝั่งตะวันออกพาดผ่านจังหวัดระยองจนถึงจันทบุรี ตลอดเส้นทางมีทิวทัศน์ที่สวยงาม แหล่งท่องเที่ยวมากมาย จึงทำให้ถนนเฉลิมบูรพาชลทิศได้รับการขนานนามว่าซีนิกรูทหรือเส้นทางชมวิวที่สวยงามที่สุดในภาคตะวันออก ที่วันนี้ข่าวพเนจรจะออกเดินทางจากจุดเริ่มต้น สู่ปลายทางของเส้นทางในฝันสายนี้ บริเวณด้านข้างของอนุสาวรีย์สุนทรภู่อำเภอแกลง จังหวัดระยองแห่งนี้ คือจุดเริ่มต้นของถนนเฉลิมบูรพาชลทิศเส้นทางซีนิกรูทแห่งแรกของประเทศไทยครับ ถนนเฉลิมบูรพาชลทิศหรือทางหลวงชนบทรย4036 จัดสร้างโดยกรมทางหลวงชนบทกระทรวงคมนาคม เป็นถนนสองเลนสวนกัน ถนนบางส่วนเคยเป็นทางหลวงเดิม ต่อมามีการสร้างถนนเพิ่มเติม เพื่อเชื่อมต่อถนนครอบคลุมตั้งแต่จังหวัดระยอง ไปจนถึงจังหวัดจันทบุรี เพื่อช่วยลดปริมาณรถยนต์ในถนนสุขุมวิทและยังเป็นถนนเพื่อการท่องเที่ยวชายฝั่งทะเลระดับสากลอย่างยั่งยืน โดยถนนเฉลิมบูรพาชลทิศนอกจากจะเหมาะกับการขับรถยนต์ชมวิวทิวทัศน์แวะท่องเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวตลอดเส้นทางแล้ว ที่นี่ยังเหมาะมาปั่นจักรยานออกกำลังกาย โดยมีเลนเฉพาะสำหรับจักรยานที่บริเวณไหล่ทางอีกด้วย ถึงแม้ว่าถนนเฉลิมบูรพาชลทิศจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเลียบชายฝั่ง แต่ไม่ได้หมายความว่าจะได้เห็นวิวทะเลตลอดเส้นทางนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวรายทางบางจุดอาจจะต้องเลี้ยวแยกออกไป ซึ่งแหล่งท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะอยู่ในจังหวัดจันทบุรี เหมือนอย่างเช่นอ่าวคุ้งวิมานแห่งนี้ครับ หาดคุ้งวิมานเป็นสถานที่แวะพักผ่อนมีจุดชมวิวที่สวยงามนักท่องเที่ยวนิยมทำกิจกรรมบริเวณชายหาดซึ่งจากจุดนี้ถนนเฉลิมบูรพาชลทิศจะตัดอ้อมไปตามโค้งของอ่าวคุ้งกระเบนมีศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้านการอนุรักษ์และการฟื้นฟูป่าชายเลนที่นักท่องเที่ยวสามารถแวะชมได้และเมื่อเข้าสู่หาดเจ้าหลาวข้ามสะพานเฉลิมพระเกียรติปากน้ำแขมหนูสามารถแวะเที่ยววัดปากน้ำแขมหนูชมโบสถ์ที่ตกแต่งด้วยกระเบื้องสีน้ำเงินอย่างวิจิตรงดงามตระการตาถือเป็น Unseen Thailand ที่ต้องห้ามพลาด เมื่อเราขับรถข้ามสะพานตากสินมหาราชลัดเลาะมาตามแนวชายทะเลแหลมสิงห์ถนนเฉลิมบูรพาชลทิศจะมาสิ้นสุดกับจุดตัดทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3149 ด้านหลังของผมครับซึ่งบริเวณนี้จะเรียกกันว่าสามแยกเฉลิมบูรพาชลทิศครับ ย้อนกลับมาไม่ไกลหนึ่งในไฮไลท์ของถนนเฉลิมบูรพาชลทิศคือจุดชมวิวเนินนางพญาอำเภอนายายอามที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดในภาคตะวันออกมีสภาพภูมิประเทศเป็นเนินเขาริมทะเลมองเห็นทัศนียภาพของทะเลได้กว้างไกลไร้สิ่งบดบังโดดเด่นด้วยถนนที่มีลักษณะโค้งสวยงามจึงทำให้เนินนางพญาแห่งนี้เป็นหนึ่งในเส้นทาง Dream Destination จากการแนะนำของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ไม่ไกลจากจุดชมวิวเนินนางพญานะครับที่นี่คือเนินนางพญาแคมปิ้งเป็นลานกางเต็นท์ลับๆที่นักเดินทางสามารถมาค้างแรมนอนชมวิวทะเลที่สวยงามและเนินนางพญาแบบส่วนตัวได้ครับ จุดเริ่มต้นของลานกางเต็นท์เนินนางพญาแคมปิ้งนี่เกิดขึ้นมาได้ไงครับ
ครับ ก่อนหน้านี้เนาะเราทำเป็นลานจอดรถนะครับพอดีมีแขกมาเยอะๆเนาะเขาขอเป็นลานกลางเต็นท์นะครับผมก็เลยลองเปิดดูทดลองดูครับ
ทุกวันนี้ก็มีคนมากางเต็นท์เรื่อยๆเลยถูกไหม
พอได้ มากันเรื่อยๆครับเรื่อยๆจุดเด่นของที่นี่คือกางเต็นท์ริมทะเลครับแล้วก็ใกล้จุดชมวิวเนินนางพญาครับ
จุดเด่นของที่นี่คืออะไรพี่ สามารถชมวิวเนินนางพญาที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของอำเภอนายายอามเนี่ยได้ทั้งวันทั้งคืนตลอดเวลาเลย
ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วในส่วนของค่าใช้จ่ายเป็นไงพี่
ค่าใช้จ่ายเลยครับคิดค่าบริการ150ต่อคนถ้าเด็กต่ำกว่า10 ขวบเราให้ฟรีครับฟรี ครับผม
ดีจังเลยนะสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้ามีไหมพี่อย่างเช่นไฟฟ้าห้องน้ำ
ครับ มีครับมีครับมีจุดพ่วงไฟมีห้องน้ำให้ใช้ครับถ้าเป็นแอร์เคลื่อนที่เก็บเพิ่มอีก100 บาทครับ
โอ้ไม่แพงเดี๋ยวนี้ชาวแคมป์เขาจะมีแอร์เคลื่อนที่มาเสียบแอร์ได้เลยคิดแค่เพิ่มแค่100
ครับ
เดียว
ใช่ครับ
ทีนี้กฎกติกาในการเข้าพักนี่เป็นไงบ้างฮะ
งดใช้เสียงหลัง4 ทุ่มนะครับ
แล้วทีนี้การดูแลเรื่องความปลอดภัยล่ะครับ
ผมเป็นคนดูแลเองเลยครับครับผม
ก็อยู่นี่ตลอดเวลา
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มีอะไรอยากฝากถึงชาวแคมป์ไหมพี่
ชาวแคมป์เลยครับถ้ามีโอกาสหรือมีเวลาว่างๆเนาะเชิญมาเที่ยวกันครับกางเต็นท์ริมทะเลครับ
จากการเดินทางบนถนนเฉลิมบูรพาชลทิศของข่าวพเนจรในครั้งนี้ทำให้เราได้สัมผัสถึงความสุขบนเส้นทางในฝันของนักเดินทางได้เห็นถนนที่เชื่อมโยงความสะดวกสบายทางการคมนาคมกับเส้นทางท่องเที่ยวท้องทะเลที่สวยงามและวิถีชีวิตชุมชนเข้าไว้ด้วยกันได้อย่างน่ารื่นรมย์สมฉายาซีนิกรูท ขอขอบคุณผู้ร่วมพเนจร พาเมอร์ชุดแต่งรถยนต์ออฟโรด AJ Automotive ผู้นำเข้าล้อแม็กในเครือวิวโปร มอเตอร์โฮมแอนด์คาราวานตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์โดเมติก เด็กไทยแลนด์ชุดลิ้นชักท้ายกระบะจากอเมริกา อีโคบลูฟิล์มเซรามิกสำหรับรถยนต์และอาคารช็อคอัพซับแทงเอ็กซ์พลอเลอร์อีบอร์ดบันไดข้างสไลด์อัตโนมัติ และทั้งหมดนี้คือถนนเฉลิมบูรพาชลทิศทางหลวงชนบทสายรย4036กรมทางหลวงชนบทกระทรวงคมนาคมธัญนพตระกูลโชคดีข่าวพเนจรไทยรัฐทีวี32รายงานครับ
ค่ำไหนนอนนั่นก็ต้องยกให้พิธีกรสายลุยอย่างคุณเอฟธัญนพนี่แหละครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับใครก็ตามนะครับที่อยากให้คุณเอฟไปลงพื้นที่ที่ไหน สามารถแนะนำเข้ามาทางรายการได้เลยนะครับ เราไปอัปเดตข่าวสารการท่องเที่ยวประจำสัปดาห์กันก่อนครับ
ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวบานจังหวัดชัยภูมิประจำปี 2565 สัมผัสหมอกหนาวและชมทุ่งดอกกระเจียวที่สวยงามณอุทยานแห่งชาติป่าหินงามอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิตลอดเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมนี้
คุณผู้ชมครับวันนี้เราสองคนจะลาไปด้วยภาพบรรยากาศของเขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกนะครับเป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
มีพื้นที่ครอบคลุมหลายอำเภอครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองนครนายกอำเภอบ้านนาอำเภอปากพลีและอำเภอองครักษ์ครับโดยมีต้นน้ำอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ไหลผ่านน้ำตกเหวนรกลงสู่ตัวเขื่อนนั่นเองแล้วกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์บ่าย 2 โมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ผมเจวิกเจริญแซ่จูครับ
ดิฉันโบเบญจศิริวัฒนาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ